สวัสดีครับพี่น้อง ฝนตกครับมื้อนี้ สิพาพี่น้องมายามลียามต้อนครับ บางหม่องก็เอิ้นโต่งบางหม่องก็เอิ้นต้อน ลางหม่องก็เอิ้นลีครับ เพิ่งเอาขึ้นมาเที่ยวแรกครับปลา พอได้อยู่ครับ นี่ ปลาเข็งน้อย ปลาค่อครับ ตัวนี้ยังบ่ทันเลือกครับมีแต่ขี้เหงื่อ เอาขึ้นเที่ยวแรกขี้เหงื่อมันสิหลายครับ นี่ครับเที่ยวที่สอง หลายอยู่ดอกครับปลาทางหลุม เต็มอยู่ดอก สิพอได้ป่นอยู่ครับ ตัวน้อยก็เอาไปอูกิน น้อยโพดก็เอาไปปล่อยลงไร่นาครับเพราะว่าเฮ็ด หม้องเลี้ยงไว้อยู่ เลี้ยงใส่ไร่นาไว้ให้มันใหญ่ครับบัดเกี่ยวข้าวแล้วจั่ง เอามากิน นี่ครับบรรยากาศดีครับ นี่ก็เป็นทุ่งนา